โคศกสิ่งโคศกประยุกต์เนาะเอามาปากมาเบา ขั้นเสพอผู้ใหญ่บ้านเบาหลายตั้งแต่ได้ยินเสียงเราประกาศยามมื้อเช้าทุกข่อยกะลำคาญเล่าแล้วว่าซั่น <laughs> ให้คนทั้งอื่นจ้างคนทั้งอื่นมาเบาซะว่าซั่นว่าแม่นอยากไล่ก็สิได้อดเอาดอกพอได้จ้างเพิ่นมาแล้ว <laughs> แม่นบ่พอ <laughs> เอ้าเออก็ว่าไปสละอีพออืมซ้ำมันกลุ่มคำซ้ำได้หนีจากกันเนาะ เออคันบ่มีผู้ปากผู้เว้ามันก็บ่เป็นการเป็นงานโคศกสิ่งโคศกประยุกต์เป็นของคู่กันนะครับกับบุญแจกเข่าเป็นองค์ประกอบก็ว่าได้อีพอคันบ่มีหลายก็มิดซีรีก็สิว่าโอ้ยเจ้าภาพก็ใส่แม่นขี่ทีเนาะจักว่าเฮ็ดบุญแนวใดล่ะมิดซีรีบัดสิว่าไปแม่นบ่พอ <laughs> บ่อึดแต่แนวว่าคนเฮาเอาจังซี่ละอืมเพิ่นพาเฮ็ดจังไดเฮาก็เฮ็ดไปนำเพิ่นนั่นล่ะอืมบ่เสียหลายดอกพออืมภาษาเงิน สองสาม พันหนึ่งเว้าอยู่เบิดมือ <laughs> แต่ซื้อเลขก็เบิดหลายก็หันเนาะแม่เนาะ เอ้าเป็นหมู่กันมาฮอดแล้วก็นั่งซะก่อนอีแม่ถามข่าวถามข้าวกันซะก่อนบักลาก็สิว่าไปเรื่อยๆร้องเพลงไปนำและอวยพรไปพร้อม บัดนี้ บ้านเพิ่นตั้งตกแต่งแปลงทางให้ใจบ้านดอกน้ำเขาอย่าได้เมา ดอกซึมเสือ ฉันซอยเธอเกิดซอยเพื่อน งัวซอยเกือนบลาแก่แห่บ่มีลูกตุ่มบ่กลางหุ่มดอกหมูป่า มา นุสาดอกนี้นา จะต้องเพื่องโอ้ยยังกันละแม่เอ้ย คือดังขันกับบวยกะสวยกันดอกตัก นะ เป่าแห้งๆเขาเขาอัดวิดีโอได้เนี่ยเป่าพื้นคนนี่ <laughs> อือ ผู้หนึ่งอัดวิดีโอจะเหลียวเบิ่งกันอยู่สะดอกสิไปออก ยูทูบ เป่าพื้นคนจะได้จังบ่ อืมอืมทั้งเบาทั้งหัวกันสิแม่นเว้าพื้นตัว <laughs> เดาว่า คันเว้าทางอื่นเนี่ยใครอยู่ได้ยันเว้าพื้นไทยเดียวกันนี่ติ <laughs> ตีอืมอืม คันเว้าไทยเดียวกันก็สิหยุดสิเว้านำสนอกว่า <laughs> เอาจังสี่ละอีเมียมานำกันไปงานหลายงานหลายมันก็เสียเส้นตัวพักผ่อนว่าเพียงพออืม ห้าล้างมือก็อึมซึมอึมซึมห้าล้างมือเห็นใบไม้ร่นกับขูโอ้เห็นใบไม้ร่นร่นกับหัว <laughs> คือดังขันกับบวยกะสวยกันดอกตัก น้ำ อีกทั้งสามขันกับถ้วยอาศัยกันบ่ใส่ปนใส่ไปโดนถ้วยปากว่าง ก็ยังได้ดอกเพิงสา ดินก็ยังเพิ่งน้ำน้ำกะเราอาศัยดินคือดังอินกับผมกะคู่กันสวรรค์ฟ้า หน้าอาศัยไว้ดำเขาโอ้ยชาวสวนอาศัยพืชปลูกบักเขือบักแข้งขั้นตามแท้ แต่กระจาย มวลมนุษย์โลกใต้ จะต้องเพื่องโอ้ยยังกันละแม่เอ้ยคือดังฉันไขจาดอกว่ามาแต่ตอนต้น คนบ่มีพงพองอาศัยอิงเอ้ยเอ้ย อี ละพิง หอเด้อแม่เด้อเปรียบดังต่อบ่โพน้ำไว้คอยผ่าแต่ สิพุง คู่ต้องอาศัยแรงลูกศิษย์ดูดอกชูเชิดจังสิเกิดประโยชน์ย้อน เมียคุณค่าดอกแห่งเออครู พาสิทำคอกระทูอาศัยแต่งขั้นแปลงจัดจังสิตามดอกของวัดที่ก้าวแจ้งแถลง ไว้ ไม่สิเป็นดอกพื้นพาม ไม่สิเป็นดอกพื้นผ้า อาศัยคนดอกทอตำมีแต่ลำแค้นบ่อุ่มไผแล้วผู้สิฟัง คังบ่มีดอกผู้ยอมบ่หูก้องว่าสีแดงแกงบ่มี ดอกชูรสบ่แสบนัวดอกเรือทาน ผู้ทำท่านเป็นคนกวงปวงประชาชมชอบเชิญประกอบดอกก่อตั้งฟังแน่นแก่นกุศล นับว่าดีดอกเลิศล้น จังได้ห่วมสินทานให้เบิกบานดอกในบุญสิเกิดคุณดอกนุนเนื้อ คำเมตตาธรรมถล่มให้หาไทยดวงกวงกระจ่างจิตตาธาศาสตร์วางสนุกสร้างแต่ส่วนดี อัน ว่าความ เมตตากรุณาดอกปานี บ่มีผู้สิบังคับคือกันกับสายฝนที่ลังลงดอกห่มพื้น ลังลงเองไหล วืนวืนผืนแผ่นดินก็หากซุ่มซุ่มนักปราชญ์เพิ่นกล่าวเว้าภาษิตเขา อยู่เสมอ ไผได้ยินคำนี้ก็ดีใจเออเอ้ย เอ้ย จังเพิ่น ว่า ละคือจังฝนจากฟ้า ชะลมเพื่อนให้ซุ่มเย็นนั่นละน้ำศรัทธาเอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ย ลันนา อ่าเว้าไปน้ำ ตัวกันไปพร้อม <laughs> อ่ะพ่อได้ยิ้มได้หัวใส่กันเนาะแม่ <laughs> ว่าไปทาพีทาน้องอืม ไล่ซื้ออยู่สมุดบอกโอ้อะอ่านไล่ซื้อไปน้ำนะครับ ไปหาล่างมองบ่อยเฮาอ่านในแม่เขียวเฮาเตย ปานว่าเฮาเป็นหมอลำก่อนสิ่งจะได้ผิดกันสนอกว่า <laughs> เตยอย่างเดียวบ่ต้องอ่านดอกว่าซั่นว่า <laughs> แม่นแล้วผู้มักมวนสนอกว่าผู้เพิ่นมากินมาท่านเพิ่นก็จะได้ยินซื้อยินเสียงเพิ่นอยู่ได้หาลังเทีย บัดเขียนถือบ่นอพ่อได้แก่เนาะแม่เนาะ ก็สิละโคซกสิ่ง จะได้ผิดกันไหมตกลงกันไหมซะกันสิเตยกันสิเตยอีหลีก็เปลี่ยนค่ายอ้อซะสนอกว่า มื้อเช้านี่สิบสองบาทกันเตยอย่างเดียวนี่ สองพันแปด มิดซีรี บัดแท้ๆก็แม่นขี่ที่มักมวนคือกันสนอกว่า <laughs> โอ้ยน้องคือกันยังว่าโคศกเนาะแม่เอ้ยมันเป็นหมอลำก่อนสิ่งสนอก เตยจังไดเตยจังไดว่าสิเฮ็ดได้ที่คนมาเรียนมาคนละ คนละสูตรเนาะ เนาะแม่นบ่พอผู้ใหญ่อือ เรียนคนมาละสูตรคนละบอนคนละอันละแนวมันไปปนกันบ่ได้ดอกสนอกว่า <laughs> นาใดล่ะเอ้ยนานี่บ่ทันได้อ่านอืม อ่านไล่ซื้อจากหน่อยก็มีพอสำลีนะครับแก่นแก้วนี่ก็สี่สิบบาทแม่จอมขวัญนะครับสำแก่แก้วนะครับโอสักแก่แก้วจังสี่ตัวกันอ่านแล้วก็ผิดโหลด ภาษาไทย สี่จุดห้า เรียอยู่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งบัดที่นี้ นะครับมาสองร้อยบาทต่อมาก็มีแม่แววโคตะสิกันหนึ่งร้อยบาทนะครับแม่มาล้านสามบีนะครับสามร้อยบาทนะครับพอเทิมนะครับสุแดงน้อยสิหนึ่งร้อยบาทแม่ไล่นะครับพืชผักหวานสิกับสองร้อยบาท ต่อมากับแม่หนูรัน ใจแน่นนะครับหนึ่งร้อยบาท นะครับแม่แพงนะครับคำพาบุตรนะครับสองร้อยบาทนายสัญญาคำพาบุตรนะครับหนึ่งร้อยบาทแม่สมเพชรนะครับ กลมโคตรนะครับสามร้อยบาทต่อมากับแม่สมพืชผักหวานนี่สองร้อยบาทแม่ล่มพืชผักหวานจะสิกับสองร้อยบาท แม่ไก่โอ้แม่ไข่หน้าชุ่มแซงนะครับ หนึ่งร้อยบาทแม่ไข่ คอยอ่านเป็นแม่ไก่ว่างั้น แม่ไข่นั่นล่ะเรียบร้อยแล้วจังศิลาบ้านเฮาบ้านน้อยนะครับก็บ่เป็นหยังเออทยอยมานะครับเห็นหน้าเห็นตากันสุขเรือนอ่ะหมู่ลูกหมู่หลานทีมงานบ่าวโอเล่นะครับสาวบัวบาน กสิว่า ไปเรื่อยๆทาพี่ทาน้องนะครับจนหอดเวลาอันสมควร นะครับจังอำลาผ้าจากกันนะครับเนาะ เออผู้มากก่อนก็ดีคือกัน นั่งกินข้าวเศร้ามีแห้งมื้อนี้มีฮอดก๋วยเตี๋ยวโรงทานทั้งพุ่นโอ้ยอยากอยู่ใกล้ๆบ้านเด้สิห่อ เป็นคนมักห่อ <laughs> เอามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันเด้อบ้านนาซุมแซงพี่น้องบ้านโน้นม่วงโน้นไหมเอ้ย หลายหลายสนอก เอามากินน้ำกันก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บขนาด ย่างกายหมอละหอมห่วยโหลด <laughs> เอาอำนวยอวยพรเป็นสังวาสการแหล่จักหน่อยอาจารย์ในเฮา จังแม่นดีสาแล้ว แนวศรัทธาบ่แตกแบ่งเปรียบดังฝนดอกบ่แรงอันความแห้ง นั่นบ่มี เจ้ามาทางมือนี่หน่อยก็สร้างดอกทางเงินแต่ศรัทธาหากมีหลายเปรียบดังไส้ ดอกไหล แล อย่าสุมีคันทางแห่ง ขั้นใบแดงและใบม่วงให้ไหลมา ดอกดังน้ำอย่ามีแห่งในเรื่องเงินเนื้อ จนว่าคนใดเอิ่นเจ้าว่าเป็นเศรษฐีคันเจ้ามีดอกหัวควายให้ใหญ่พี่ดอกตู อ้วน ละคันเจ้ามีหมูน้อยให้กลายเป็นเออเอ้ย เอ้ย ละหมู ใหญ่เด้อแม่เด้อคันมีไก่ผู้แก่ให้เป็นอ้วน ว่าไก่ อู คันมีลูกให้เป็นลูกผู้รอบรู้เรียนเก่งทางหนังสือ ให้คนลือว่าไอคิวกลัว ทุกคนดอกในค่าย ความรู้หลายจบไปแล้วให้เป็นละนายปกครองหมู่ยาสุขูดอกเหี่ยวแห่งตระกูลเจ้าเป็นใหญ่ คนเนื้อ ขอให้สุขลื่นล้นกุศลทรงทวีคูณให้สมบูรณ์กาย โรคภัย อย่ามาไกล พระยามารผู้หัวไม่พระลาหูเอ้ย เอ้ยหัวล้านแย่อย่ามาแว่ยองยือขั้นยามเจ้า ให้หา นี่ อยู่ในคงเกียรตินี้ให้ขึ้นสื่อดอกลือน้ำขอให้งามสมบูรณ์อันให้นะดอกตากา ขอให้สุขเสมอนาอย่าลอยลาบัดเท่าแก่ขอให้สุขดอกเที่ยงแท้อย่ามีเท่าให้หนุ่มคือ ถึงสิเท่าก็ให้ฝืนละเป็นหนุ่มดอกขึ้นสาวขอให้สวยโสภาดอกดังพรทะแลง เสีย ขอให้ดีไปนาดังพรใจข้าอวยทรงขอให้สมดอกมาดแม่งดอกท่านแล้ว ได้ส่วนบุญนั้นละนามศรัทธาเอ้ยโอ้เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยลั่นนา อาจารย์ว่าสาธุเด้อขันเจ้าท่านไปแล้ว จงมีแต่ดอกความสุขเด้ออย่าสุมีความทุกข์สิ่งใดๆเข้ามาตอง อย่ามีหมองอย่ามีเศร้าเหงาในใจก็ให้สวงสาเด้อทรัพย์สมบัติทั้งปวงกันเจ้าหวังอยากใดให้ไหลเข้าดอกสู่ยาม สุขภาพร่างกายแข็งแห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ปีใหม่ก็ใกล้สิมาแล้วก็ให้พบพ่อแต่สิ่งดีๆ ลูกเต้ากลับมายามบ้านก็ขนเงินขนทองมาฝากเด้อ อย่าให้มันมาขายเข่าอยู่ในเราเป็นค่ารถกลับเด้อผู้ใดก็ได้ ให้โศกให้หมาน ปลอดภัยจากโควิด อย่าให้มันกลับมาอีก เอาจังไดอาจารย์เฮาบัดที่นี่